วันนี้ผมจะพา ทุกท่านนะครับไปเส้นแม่กำปองนะครับแม่กำปองแล้วก็ต่อเนื่องไปยัง น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับ ก็ใช้เส้นทางง่ายที่สุดนะครับก็คือสันกำแพงสายใหม่นะครับขับตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนจะเจอแยก นะครับก็ยังตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเจอสามแยกแยกหนึ่งนะครับที่จะเขียนว่า น้ำตก น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนเนี่ยสามสิบสามกิโลนะครับอันนี้ก็ขับไปทางสันกำแพงสายใหม่ครับ เส้นทางนะครับหลังจากสี่เลนมาก็จะเข้าสู่สองเลนตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีป้ายเขียนไว้นะครับอีกประมาณสักยี่สิบโลนะครับถึงห้วยแก้ว นะครับก็จะเป็น ทางที่จะขึ้น น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับแต่ต้องผ่านแม่กำปองก่อนนะครับ มาถึงสามแยกนะครับที่จะเลี้ยวซ้ายไปน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับเราก็ตรงไปครับที่สี่แยกเออสามแยกแห่งนี้นะครับก็ยังคงตรงนะครับผม ตรงไปนะครับซ้ายมืออันนี้ก็จะไปน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับเรายังคงใช้เส้นทางตรงไปครับผม เส้นทางหลังจากน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับก็นี่ครับก็ยังขึ้นเขาอีกนิดหน่อยนะครับไม่ชันมากนะครับ เส้นทางนะครับก็จะขึ้นเขานะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ขึ้นเขาที่จะ ชันขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ มาได้ครับสบายๆ เมื่อเราผ่านหมู่บ้านห้วยแก้วนะครับก็จะเจอสามแยกนะครับจากสามแยกตรงนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่รู้สึกจะไปดอยสะเก็ดนะครับให้เราเลี้ยวขวานะครับนี่ครับ เลี้ยวขวามาทางนี้ครับ ก็จะมีป้ายนะครับบอก โรงคั่วกาแฟอะไรนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะเจอสามแยกอีกสามแยกหนึ่งนะครับ อ๋อสามแยกซ้ายซ้ายนี่นู่นครับ ซ้ายหน้านั้นไปดอยสะเก็ดนะครับเราจากสามแยกตรงนี้นะครับ ก็ยังให้ตรงไปอีกนี่นะครับเราจะเจอสามแยกตรงนี้นะครับ สามแยกนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายไปดอยสะเก็ดนะครับเราไปทาง ป้ายนะครับ ด้านขวานี่นะครับมันจะเขียนว่าตรงนี้ครับอุทยาน แห่งชาติแจ้ซ้อนสามสิบสามกิโลนี่นะครับ นี่ครับจากป้ายนี้นะครับเราก็จะ เห็นป้ายคำว่าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนสามสิบสามกิโลนะครับก็พูดง่ายไปลำปางจากเส้นทางตรงนี้นะครับผ่านบ้านแม่กำปองไปนะครับก็จะเป็นทางที่ใกล้ที่สุดครับไม่ต้องไปลำปางให้ไปทางเชียงใหม่ด้านนี้นะครับ เส้นทางนะครับนี่ครับก็วิ่งยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับจะผ่านบ้านแม่กำปองก่อนนะครับแล้วก็ไปถึงอุทยานแจ้ซ้อนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ ก็เส้นทางนะครับหลังจากขับ จากสามแยกก็ขับตรงมาเรื่อยๆครับเนี่ยทางก็จะเป็นลักษณะของ ขึ้นเขานะครับ ทางไม่กว้างมากนักนะครับแต่ก็พอสวนทางกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านโครงการหลวงตีนตกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็มีป้ายเตือนนะครับ ทางคดเคี้ยวขับด้วยความระมัดระวัง ตอนนี้ก็เป็นโครงการหลวงนะครับตีนตกนะครับ ก็เป็นจุดแวะพักก่อนที่จะขึ้นแม่กำปองครับ โครงการหลวงตีนตกนะครับ ก็มีร้านกาแฟแล้วก็มีบ้าน ริมน้ำ นี่ก็เป็นส่วนของ ของฝาก ร้านกาแฟ เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อน ได้ไปถ่ายตรงนู้นก่อน ได้พักคลิปหน่อย ยาวไป ทางไปผาน้ำลอดนู่นน่ะเห็นหินละเดี๋ยวน้ำมันจะลอดมา เอ๊ะเมื่อกี้ผ่านตัวอะไรแวบๆ ตัวลูกนี่เอง เรียกว่าตัวอะไร ว้าว นั่นน่ะอีกไหนอะ ดูต้นไม้ต้นนี้ได้ใหญ่ไหมลูก
ก็ถือว่าใหญ่อยู่ มั้ง ไม่รู้อ่ะคงนี้มั้ง ทำไมจะเข้า ทางมันยังไม่สุดอ่ะ
ผมก็ใช้เจ้าไอ้ revo นะครับ สองจุดแปด สี่คูณสี่ นะครับ revo Rocco นะครับผมก็ขึ้นเขาด้วยเกียร์ อัตโนมัติปกติก็เรี่ยวแรงก็เหลือแล้วนะครับ รุ่นนี้ร้อย ร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหรือร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าเริ่มจำไม่ได้แล้ว test drive มาหลายยี่ห้อนะครับเริ่มงงนะครับกับรถตัวเองแล้วนะครับ อันนี้ก็เดิมสนิททุกอย่างครับใส่แค่โช้คโรบัตแล้วก็กรองของ อ่า บี เอ็ม ซี นะครับ การขับรถขึ้นเนินนะครับขึ้นบนดอยนะครับของแม่กำปองเนี่ยนะครับรถยนต์ที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นรถที่มีแรงบิดนะครับเพราะว่าเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่ชันนะครับแล้วก็ขึ้นเขาต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นรถที่ประมาณอีโคคาร์พันสองเนี่ยผมว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยตรงไหนนะครับถ้าสมมุติว่ามันหยุดคาเนินเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะไปต่อลำบากนะครับเพราะฉะนั้นรถที่จะขึ้นได้นะครับควรจะเป็นรถที่ ดีเซลที่มีแรงบิดดีๆหรือเบนซินเทอร์โบก็ได้นะครับที่ แรงบิดมาในรอบประมาณสักพันกว่ารอบนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ออกจากโครงการหลวงตีนตกนะครับก็ เตรียมเข้าสู่แม่กำปองนะครับ ก็ขับเลยขึ้นไป วันนี้ผมก็มากับเจ้าตัวนี้ครับ revo Rocco นะครับก็ขับขึ้นเขาสบายๆด้วยโหมดเกียร์ D นะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับถ้าไม่ได้เค้น เร่งแซงอะไรมากนะครับก็ใช้โหมดธรรมดาปกติไม่ต้องไปถึงขั้นกดปุ่ม power mode นะครับ เดี๋ยวนี้รถดีเซลรุ่นใหม่นะครับอย่าง revo เนี่ยเรี่ยวแรงมันค่อนข้างที่จะ ดีนะครับแรงบิดมาในรอบพันกว่า นะครับเพราะนั่นนั่นหมายความว่าเราขึ้นเขาอย่างเงี้ย ไม่ต้องชูดขึ้นไปนะครับแล้วเวลาชะลอลงเขาเนี่ย อี ซี ยู มันก็ฉลาดฉลาดที่ที่จะหน่วงนะครับ ถ้ามันหน่วงไม่ได้เราก็ใช้ sequential นี่ครับ ตัวเกียร์ลดสปีดนะครับขึ้นลง ทางข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะนี่ครับโค้งไปโค้งมานะครับซ้ายนี่ก็เป็นบ้านป๊อกนะครับบ้านแม่ลายนะฮะเราไปขวาครับบ้านแม่กำปองอันนี้ก็ดังๆก็ร้านกาแฟต้นไม้ นะครับ นี่ขับต่อไป ขึ้นผมก็ยังดันด้วยเกียร์ดีปกตินะครับ แรงมันมาที่ประมาณสักพันกว่ารอบนะครับก็ เหลือๆนะฮะ ทางขึ้นอย่างเงี้ยนะครับผมบางคนก็อาจจะบอกเอ้ยอีโคคาร์มาได้นะครับใช้ไอ้พวกรถเครื่องพันสองได้มาได้ครับแต่ความเร็วที่ที่เขาจะเค้นมาได้เนี่ยผมเชื่อว่าอย่างเงี้ยรถสวนมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วบางทีต้องเบรก จอดถึงขั้นจอดเลยนะครับบางทีมันเริ่มต้นใหม่ไม่ได้มันสู้ความชันไม่ได้แต่ถ้าเหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยนะขับแล้วส่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าสมมุติว่ามาจอดคาเนินอย่างเงี้ยสมมติรถสวนมานะต้องจอด อย่างเงี้ยอันนี้ผมจอดละนะผมก็แตะคันเร่งต่อ มันเดินที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบเนี่ยมันก็มาละเรี่ยวแรงมันก็มา แต่ถ้าเป็นพวกรถเก๋งอีโคคาร์นะครับ ว่าอย่าเสี่ยงเลยโดยเฉพาะหน้าเทศกาลที่มีสวนขึ้นสวนลงนะครับ รถที่เป็นดีเซลจะได้เปรียบมากกว่านะครับแต่ถ้ารถรุ่นใหม่ๆอย่าง โตโยต้า revo คันนี้สบายครับ นะแรงมันมี ต่อเนื่องตลอดเลยไม่ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะมีหมดนะครับสมัยก่อนผมเอาตัว ไอ้วีโก้เครื่อง สองพันห้าร้อย มายอมรับว่าอืดนะครับมันอืดคือ มันดันที่เกียร์หนึ่งครับ แล้วพอเกียร์สองปุ๊บนั้นเกียร์ธรรมดาพอเกียร์สองหายมันห่างกันไปมากมากเกินนะครับทำให้เวลาขึ้น ช้าๆต้องดันที่หนึ่งไปตลอดสองนี่โบรเลย นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาใหม่ละเพราะฉะนั้นขึ้นเขาเนี่ย แรงบิดสำคัญกว่าแรงม้านะครับ ที่สำคัญคือไปในรอบต่ำรอบต่ำแล้วเนี่ยแต่ที่พันนิดนิดพันนิดนิดนะถ้าคุณมาเครื่องเบนซินรับประกันคุณห่อไป สามพัน สี่พัน รอบนะครับ เหนื่อยครับนะฮะยิ่งหน้าเทศกาลเนี่ยบางทีเราต้องเบรกนะครับจังหวะที่เราต้องเบรก torque นะครับก็คือแรงบิดนะฮะ สำคัญมากๆนะเราก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะครับตอนนี้จะถึงขับต่อไปเดี๋ยวคุยเรื่องรถไปเรื่อยๆนะขับไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ตอนนี้ถึงหมู่บ้านแม่กำปองแล้วครับหมู่บ้านแม่กำปองหมู่บ้านท่องเที่ยวยินดีต้อนรับนี่นะครับ ก็เราจะเห็นหมู่บ้านข้างหน้าหมู่บ้านแม่กำปองนี้เขาไม่ใช่เป็นชาวเขานะก็จะเป็นชาวพื้นราบเนี่ยแหละแต่มารับจ้าง เก็บกาแฟนะครับก็เลยเก็บใบเมี่ยงแล้วก็กาแฟนะครับที่นี่ก็เด่นดังเรื่องใบเมี่ยงกับเม็ดกาแฟเม็ดกาแฟปลูกนะครับแล้วบ้านเกือบทุกหลังเลยนะฮะ มีธารน้ำตกนะครับ ผมชอบหมู่บ้านที่นี่มากนะครับต้องชมชาวบ้านที่นี่นะครับทำความสะอาดถนนหนทางขยะขยะไม่ค่อยให้มีเห็นอันนี้เป็นความดีความเด่นนะครับขอให้รักษาไว้เนี่ยอย่างทางชันๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยโอ้โหถ้าอีโคคาร์มาตรงนี้นะแล้วจอดอย่างนี้นะ แล้วเดินขึ้นใหม่ๆนะนี่ผมผมจอดอยู่แล้วนะสนิทนะฮะรอบเครื่องประมาณแปดร้อยผมจะเดินไปรุ่นนี้มีการถอยห้าวิผมก็เดินต่อไปด้วยรอบพันสี่กว่าผมก็ขึ้นไปเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยแต่ยังไม่ถึงพันพันกว่ารอบเลย ประมาณพันห้าแตะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความเร็วไม่ถึงยี่สิบ แรงมีนะครับข้างหน้าชันกว่านี้อีก คนที่เอาอีโคคาร์มาต้องทรงนะฮะทรงหน่อยเพราะถ้าหยุดคาเนินเดี๋ยวมีปัญหายิ่งถ้านั่งสี่คนจบเลยอวสาน นะครับ ทางมันก็จะ แคบนะครับแต่สะอาดนะครับอันนี้ชม ที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับก็จะมีโฮมสเตย์มากมายนะครับนี่นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แต่ข้อเสียคือที่จอดรถไม่ค่อยมีนะครับหน้าเทศกาลถ้าพึ่งรถ รับจ้างได้ก็ควรจะพึ่งรถรับจ้างนะครับอย่างเงี้ยฮะรถสองแถวหรือรถชาวบ้านที่เขาบริการรับจ้างถ้าขึ้นมาเป็นร้อยคัน แม่กำปองแตกแน่ครับผม เนี่ยที่จอดรถจะมีตรงเนี้ยสองคันสามคันนะครับ มีฝรั่งเนี่ยมาเดินเขาโอ้ฝรั่งอยู่ไทยเลยได้ผัวคนแถวนี้ เก็บกาแฟ <laughs> ก็ก็ทำที่จอดอย่างเงี้ยได้สองคันสามคันประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับถ้าแม่กำปองมาคิดดูนะนี่นี่ไม่ใช่หน้าเทศกาลนะ จอดรถก็ประมาณนี้ครับซ้ายขวานะครับแล้วก็มีจอดที่ที่โรงเรียนได้อีกหน่อยนึง นะครับประมาณสักสิบกว่าคันนะครับ มีร้านอาหารท้องถิ่นที่เราก็เคยกินนะก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยร้านนี้
อืม
นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวนะฮะร้านนี้ แล้วก็มีหลายร้านเราก็ส่วนมากก็ชอบแบบโอท็อปโอท็อปอ่ะ
ชอบอุดหนุนชาวบ้าน
ชาวบ้าน เส้นทางก็คิดดูนี่ขนาดเลนสวนนะต้องกะดีๆนะทางมันจะแคบๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเซลฟี่กันตลอดทางไส้อั่ว
ร้านเปิดใหม่เยอะ
แม่นิ่มนะครับ อันนี้ร้านนี้ที่ที่ลุงปุดป้าเป็ง
ลุงปุ๊ด
เออลุงปุดโอ้สำเนียงสำเนียงไม่ค่อยดีต้องขออภัยนะครับ
ลุงปุ๊ดป้าเป็ง อืม
เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะประมาณนี้
โอ้ เยอะนะเนี่ย อ๋อวันนี้อาทิตย์ด้วย
วันนี้วันอาทิตย์ครับการขับก็ ขับขึ้นไปช้าๆครับเนี่ย ก็จะมีบ้านพักถ้าต้องการมาโฮมสเตย์นะครับมาอยู่กับชาวบ้านนะครับก็ที่นี่ ยินดีเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับ นี่ทางข้างหน้าหักศอกอีกนะที่ถ้าเป็นรถที่ชะลอมาช้าๆอย่างเงี้ยนั่งกันมาสี่คน นะครับ มีหมดหมดแรงแน่นอนนะครับ นี่หักขึ้นไปอันนี้วัดวัดแม่กำปองหรือวัดคันธาพฤกษานะครับ
ชัน
ชันขึ้นไปนะ อันนี้เราไม่ต้องส่งนะ ก็พันหกร้อยรอบแต่เบาๆที่ความเร็วสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับบอกแล้วว่าดีเซลแรงเหลือๆนี่ทุกคนก็จะมารวมตัวจอดออกันอยู่ที่วัดนี้ครับผม นะฮะ ถ้าจอดซ้อนคันก็ตามนั้นนั่งรอหน่อย นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับเป็นหมู่บ้านบริการ ถ้าขึ้นกิ่วฝิ่นก็จะ ทางก็จะชันกว่านี้ขึ้นมาอีกนะครับ รถอีโคคาร์ผมก็ไม่แนะนำแต่เดี๋ยวก็จะบอกว่ามีโอกาสไปได้อีกนะแต่ว่าผมไม่แนะนำแล้วนะเออเพราะว่า เดี๋ยวมันจะหมดแรงเอา นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านกาแฟ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดโค้งที่แคบชันโอ้ครบทุกอย่างห้ามกินเลน ถ้ากินเลนแปลว่าอะไรนะ กินเลนได้ด้วยนะ <laughs> นี่นะครับก็จะขับไต่ขึ้นไปนะครับช้าๆเนื่องจากเป็นทางแคบ นะครับผู้คนก็จะเดินบนถนนด้วย แต่ revo Rocco ไม่มีปัญหาครับเรื่องแรง เลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับปัดขึ้นไปช้าๆช้าๆตรงนี้ก็ยิ่งชันเข้าไปใหญ่นะครับ เห็นรอยล้อรถที่มันมีอาการที่แรงบิดไม่ดีมันตะกุยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพียบเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟชมนกชมไม้นี่มีที่จอดรถละ กรุณาตีวงเลี้ยวตียังไงในวงเลี้ยวตีตีเอาไม่ใช่
เยอะเหมือนกันนะ
มุกตลก
มุก
ตีวงเลี้ยวนะ
มุกแบบว่าห้าบาทอะ
ตีวงเลี้ยวมุกห้าบาทสิบบาทเราก็ใช้อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละนะครับชมคลิปไปแล้วนะครับผมบกก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับคาราวานขับรถยนต์ไปต่างประเทศนะครับบกก็รับจัดนะครับรอบๆประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะครับลาวนะครับเวียดนามกัมพูชาจีนนะครับไปกับบกได้ครับสนใจทริปไหนแจ้งมาได้ครับเดี๋ยวขึ้น ไลน์ ไอ ดี โชว์ให้นะครับผมสวัสดีครับ